สวัสดีครับ Apple ส่ง iOS 14 Beta 4 มาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ การอัปเดตครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆหลายอย่าง รวมถึงการแก้ไขบั๊กและการเพิ่มบั๊กแปลกๆเข้ามาด้วยครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูรีวิวได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone 6s Plus จะเป็นยังไง เราไปทดสอบและไปชมเปรียบเทียบกับ iOS 14 Beta 3 กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14 Beta 4 ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core และ Multi Core ลดลงทั้งคู่ครับ จากที่เพิ่มขึ้นมาทั้งคู่ในเบต้าที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากครับ ความเร็วยังไม่นิ่งเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่ครับ เราไปต่อกันที่การทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ผลลัพธ์คงที่ไม่ต่างจากเบต้าก่อนหน้า ผลการทดสอบได้คะแนนเท่ากันเลยครับ โดยรวมความเร็วยังดีครับ แล้วแบตเตอรี่จะเป็นยังไง ผลลัพธ์จะมีให้ลุ้นหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 6s Plus ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่าใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นซะงั้นครับ โดยใช้ไป 8% เหลือ 92% เทียบกับ Beta 1 Beta 2 และ Beta 3 ใช้ไป 7% เหลือ 93% คงต้องไปลุ้นกันต่อใน Beta 5 กันแล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS 14 Beta 4 บน iPhone 6s Plus นี้ ผลลัพธ์ยังไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ครับ ความเร็วโดยรวมยังนิ่งๆ ส่วนแบตเตอรี่สูบเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง เพื่อนๆที่ใช้ Beta 3 อัปเดตกันต่อได้นะครับ เพราะมีการแก้ไขบั๊กในหลายๆส่วน และยังมีวิดเจ็ตใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาให้ใช้อีกด้วยครับ แล้วค่อยไปลุ้นกันอีกทีใน Beta 5 มาเมื่อไหร่เพื่อนๆ สามารถติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ